สวัสดีครับผม มื้อนี้สิมีโอกาสได้พาน้องโดนัทกับแม่นะครับพูนพากันสิไปจังหวัดศรีสะเกษครับปลายทางที่อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ ทางอีสานใต้พู้นนะครับ ออกเดินทางกัน กันตั้งแต่เช้านะครับหกโมงกว่าๆนี่แหละครับออกจากอำเภอหนองนาคำของจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับพูนสิไปตั้งหลักอยู่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นพุ่นนะครับ จากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนั่นสิเป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าต้องเดินทางไปในทิศทางเดียวนะครับคือทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับของอำเภอบ้านไผ่นะครับ จุดประสงค์ในการเดินทางไปอุทุมพรพิสัย ในมื้อนี้นะครับก็บ่มีหยังหลายนะครับแค่ว่าต้องการอยากไปยามพี่น้องนะครับไปยามอ้ายชายนะครับที่เคยอยู่นำกันเคยกินนำกันตั้งแต่ช่วงเป็นวัยรุ่นพุ่นนะครับ ตั้งแต่ เรียนหนังสืออยู่ในเมืองหลวงพุ่นนะครับหลังจากเรียนจบแล้วก็ไปไผไปมั่นนะครับหลังจากนั้นก็ แทบสิบ่ได้พ้อกันอีกเลยนะครับก็ มีความคิดฮอดนะครับยังความรักความผูกพันนะครับก็ยังมีต่อกันมื้อนี้มีโอกาสดีก็สิได้ไปยามเพิ่นนะครับเพราะว่า ตั้งใจแล้วถ้าบ่เริ่มต้นทำบ่เริ่มต้นไปก็สิบ่มีโอกาสได้ไปจักเที่ยนะครับ ได้ยินตะข่าวตะข่าวนะครับนะทางโทรศัพท์นะครับตัวแท้ก็บ่ได้ไปพ้อกันนะครับก็เพิ่นก็ว่าเพิ่นกำลังทำงานเกี่ยวกับงานดนตรีนะครับเพิ่นมีสตูดิโอมีห้องอัดเป็นของเจ้าของนะครับ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปยามเพิ่นฮอดพุ่นล่ะครับพอได้ร้องเพลงนำเพิ่นจักเพลงสองเพลงนะครับ <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับตอนนี้ก็มาถึงบ้านไผ่แล้วนะครับเดี๋ยวสิพาน้องโดนัทกับแม่นี่แวะกินข้าวเช้านะครับสองโมงกว่าๆแล้วนะครับตอนนี้เป็นอาหารตามสั่งนะครับข้างทางนะครับ ได้หยังกินน้อแม่กับลูก โดนัทได้หยังมากินลูกสั่งหยัง
ข้าวผัดรวม
น้องโดนัทได้ข้าวผัดรวมนะครับ
เอาน้ำไหม
พักครึ่งทางนะครับ อำเภอบ้านไผ่นะครับตอนนี้ สุกี้ หลังจากพักกินข้าวแล้วก็สิได้พากัน ไปต่อนะครับสถานีต่อไปพูนนะครับสิออกไปทางอำเภอเปื่อยน้อยนะครับทางหน้าเสือกหน้าดูนพุ่นนะครับ นี่เป็นหน้าร้านเพิ่นนะครับนี่บ้านไผ่เข้าไปในตัวเมืองบ้านไผ่ทางสิไปก็ทางพี่นะครับซ้ายมือพี่ออกจากอำเภอบ้านไผ่ก็ตั้งหน้าแท่แล่แท่แล่ไปทางพุ่นละครับอำเภอเปื่อยน้อยนะครับ ชมวิวข้างทางก็โอ้ย คิดฮอดฝนนะครับ <laughs> ฝนบ่ตกจักเที่ยนะครับ แห้งแล้งนะครับแห้งแล้งหลายนะครับ อ่าเป็นบางหม่องเพิ่นก็มีการปลูกทำการเกษตรอยู่นะครับเป็นพวกมันสำปะหลังเป็นพืชทนแดดทนแล้งนะครับ นั่งรถชมวิวไปจักน้อยนะครับแม่น้องโดนัทเพิ่นว่าเพิ่นเจ็บท้องว่าซั่นก็เลยพากันจอดนะครับจอดเข้าร้านขายยานะครับซื้อยาแก้เจ็บท้องมาแน่นะครับแล้วก็ปลายทางต่อไปก็สิไปอำเภอนาเสือกนะครับอำเภอนาเสือกนี่ขึ้นจังหวัดสารคามนะครับ พากันขี่รถชมวิวอีกนะครับแถวนี้ก็แห้งแล้งคือกันนะครับโอ้ยผ่าน มาหลายนะครับก็เห็น ส่วนมากนี่ต้นไม้ต้นไรนี่แห้งตายนะครับ เหลือแต่ต้นไม้ใหญ่นะครับยังมีสีเขียวแน่อยู่งัวก็กินหญ้ากินหญ้าแห้งนะครับ อันนี้ถนนก็น้อยลงน้อยลงนะครับ ส่วนสี นึกพ้อว่าเจ้าของหลงทางนะครับหลงทางไปนำทางเส้นเล็กๆลัดเลาะไปตามหมู่บ้านนะครับสี่ห้าหมู่บ้าน กว่าจะถึงทางใหญ่ไปได้นั่นได้นะครับผ่านอำเภอนาเสือกแล้วก็ไปถึงอำเภอนาดูนนะครับก็เลยพาน้องโดนัทหาแนวมาแก้ง่วงนะครับ พักเมื่อยตรงจุดพักรถระหว่างทางนะครับของอำเภอนาดูนนะครับแม่กับลูกก็กำลังพากันเลือกหาของไปกินนะครับ หาเครื่องดื่มมาเครื่องดื่มแก้ง่วง ไปพ่อไปจ่ายตังค์เด้อบัด แม่จ่ายตังค์นะ พ่อสิไปถ่ายอยู่ข้างนอก
เป็นผู้จ่ายวะ
เป็นจุดพักรถนะครับ ปั๊มใหญ่นะครับ ของโดนัทมาแล้ว หลังจากที่ว่าหยุดพักเข้าห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อยแล้วนะครับก็พักกันออกเดินทางต่อนะครับปลายทางสถานีต่อไปก็เป็นอำเภอปทุมรัฐของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ต่อไปก็สิเป็นเกษตรวิสัยนะครับซึ่งเกษตรวิสัยนี่เป็นอำเภอที่ขึ้นกับจังหวัดร้อยเอ็ดหรือว่ายโสนี่ผมก็บ่รู้นะครับเด้อ ผู้ใดรู้จักผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อครับ หลังจาก นั่นไปแล้วนะครับก็สิได้เข้าจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นอำเภอท่าตูมนะครับนี่ข้ามแม่น้ำมูลมานะครับ เป็นอำเภอท่าตูมนะครับจังหวัดสุรินทร์แล้วก็อำเภอถัดไปก็เป็นรัตนบุรีนะครับก็สุรินทร์คือกันนะครับหลังจากผ่านรัตนบุรีไปแล้วจังสิ เป็นเขตของจังหวัดศรีสะเกษนะครับโดยผ่านอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับเป็นอำเภอแรกถัดจากรัตนบุรีนะครับและอำเภอที่สองก็เป็นอำเภอเมืองจันทร์นะครับ ถัดจากเมืองจันทร์ไปแล้วจังสีเขาอำเภออุทุมพรพิสัยซึ่งเป็นปลายทางที่ พากันเดินทางมานี่นะครับขึ้นจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผ่านมาหลายหม่องผ่านมาหลายอำเภอนะครับวิดีโอนี่ผมบ่ได้ถ่ายในทุ่งกุลานะครับซึ่งผ่านมาหลายๆอำเภอนั้นที่เข้าเขตทุ่งกุลาร้องไห้ที่เฮาเคยได้ยินในนามนั่นนะครับ บ่ได้ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายเป็นบันทึกภาพของความแห้งแล้งมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับ เพราะว่า อ่า เดินทางกันเมื่อยนะครับ แม่กับลูกก็นอนหลับมานำทางมาเรื่อยนะครับ ตอนนี้ก็เข้าเขตของอำเภออุทุมพรพิสัยแล้วนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆเด้อครับเด้อที่ร่วมชมวิดีโอร่วมเดินทางมาจน อ่า เกือบสิจบแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับ ในวิดีโอนี้ก็ตัดเอาภาพนะครับ อ่า ที่ อ่า เป็นบางช่วงบางตอนในการเดินทางนะครับ บ่แม่นภาพบันทึกทั้งหมดนะครับ บันทึกเอาทั้งหมดบ่ได้นะครับ เพราะว่า อ่า เวลามันบ่มีหลายปานนั้นนะครับ อ่า ระยะ อ่า ทางในการเดินทางในครั้งนี้ก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ประมาณนะครับ ใช้เวลาก็หลายชั่วโมงนำกัน ถ้าจะไปถ่ายเอาวิดีโอทั้งหมดนี่ก็คือคงสิบ่มีเวลานะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงอำเภออุทุมพรพิสัยแล้วนะครับ อ่า ซึ่งก่อนถึงตัวอำเภอนี่อ้ายเพิ่นก็ส่งพิกัดมาให้ให้ไปตาม จี พี เอส นะครับ อ่า มองด้วยสายตานะครับ อ่า บ่ว่าสิเป็นตึกรามบ้านช่อง บ่ว่าสิเป็นการค้าขายข้างทาง หรือว่าการคมนาคมนะครับ ของอำเภออุทุมพรพิสัยนี่ ตามที่ผมมองด้วยสายตานะครับ เป็นอำเภอที่ใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าอำเภอผมอีกนะครับ อันนี้ก็สิถึงปลายทางคือบ้านอ้ายเพิ่นแล้วนะครับ ประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลนอกตัวอำเภอนี่ก็สิแม่นนะครับ ก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมไว้เพียงส่ำนี้นะครับเด้อ นี่ครับแตงโมสตูดิโอนะครับ เดี๋ยวสิขอเข้าไปเบิ่งในสตูดิโอเพิ่นจักน้อยหนึ่ง สวัสดีครับผม ใส่เบิ่งดูเป็นยังไง
เชิญครับ
ห้องอัด นี่
ขี่มาเลย
โอ้มดกัดตีน มดกัดตีน
เฮ้ย